นี่แน่ นี่แน่
ทำไมเสียงเหมือนหลังวะ เฮ้ย
นี่แน่
นี่ไง
เออ เฮ้ยใครอิงอยู่ไหนนี่แน่
เนี่ยตัวลำเม็ดเลยอ่ะ
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่ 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 นี่
ไม่มาหรอก
พี่เชื่อผมผมรู้ผมเรียนมาผมรู้ผมเรียนมา
เรียนอะไรมา มึงเรียนอะไรมาตา
เพศศึกษา
เออ
เออ
เพศศึกษา
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยังชอบเลย
โอ้
คนต้องเรียนเลยเหรอ
ทำไมเสียงนิ้งเป็นอย่างนั้นวะ
จะใส่มา
เยอะโมงเยอะ
ไปทำอะไรมา
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำร้าย
ว่า โอ้ลูกซองได้ไหม
กินเยอะไม่นิ่ง
เพิ่งเออ
โอ้
กินจะตายเพื่อน
โอ้ อย่าทำร้ายเขา
ตีขวาแล้ว
อุ้ยสองซอมบี้ พี่พี่เต้ยสู้ๆ
อ่า
มามา
พี่เต้ยสู้ๆ
โอ้
พี่เต้ยสู้ๆพี่เต้ยกระสุนหมดอายพี่เต้ย
กระสุนหมดพี่ก็หมดเหมือนกันน้องรัก
อ่าพี่เต้ย อ่าพี่เต้ย
พี่เต้ย
ขนลุกปะนะ
อ่ะ
หลังหลัง
เอาช่องไปเลยเอาไปเลย
หลังเอือ
โดนยิงอ่ะ
นี่แน่
โอ้ไม่ตายไม่มีหัวสุด
นี่แน่ นี่แน่
ทำไมเสียงเหมือนหลังวะ เฮ้ย
นี่แน่
นี่ไง
เออ เฮ้ยใครอิงอยู่ไหนนี่แน่
เนี่ยตัวลำเม็ดเลยอ่ะ
ธรรมดา
นี่แน่
ตีหลักแสน
โอ้
นี่แน่
ย ว่า
นี่แน่ นี่แน่
เออ
นี่แน่
เฮ้ยเจ็บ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 สัตว์
ขอตัวนึงเถอะ
โอ้หลับเลยหลับปุ๋ย
โอ้
นอนหลับสบายที่นอนซาติน
ไม่นอนจ้ะ
มันที่โดนโตโต้ชัดๆ
ที่นอน
ปักไป
โตโต้นอนเต็มตื่นผืนเต็มหลัง นี่แน่
ใจเย็น
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่
โอ้หลังแตก
เออ ยังชอบเลยต่อไปนี้คงต้องใช้คอนเซปต์นี้แน่ซะแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
ไม่โดนแบนไม่งั้น
รู้เฟืองเปล่ารู้เฟืองเปล่า โอ้ยติดติดโอ้ยโอ้ย
ไม่โดนแบนแค่มันออกไป
นี่แน่ เออนี่แน่ นี่แน่
โอ้นี่แน่
เออ
พี่เต้ยไปยิงโดนพี่เต้ย
นี่แน่
กูติดบอลเล่นเป็นเกมยิงอยู่ที่กูถูกแล้ว
พี่หญิงนี่แน่
สองห้าสิบป่ะพี่
โอ้บาเลตเต็มเป้ากูเลย
มันยิงพี่ยับเลยน้องชาย
สี่ตายสิบเอ็ด
มันฝั่งตรงข้ามมันแข็งแกร่งเหลือเกิน
โอ้ยับอ่ะ
เฮ้ยสองซอมบี้ใครเนี่ยเก็บไม่ได้อีกโอ้
โอ้มันยิงยับเลยน้องชาย
ตาปืนติดนะ
นี่แน่
ใคร
ประเด็น
คือให้
เฮ้ย
ประ
เล่น
อยู่ไหนวะ
ประเด็นเหมือนมีคนจะโดนเหลา
ใครอิงไม่ได้รีห้องนะคะเพราะว่าใครอิงติด
มาแกทาพอมึงเลย
เออ
ยิงโดนมึงได้ง่าย
ก็มาทำให้คนอื่นก็อดเล่นไป
นี่แน่
นี่แน่
ไปต้นมัน
นี่แน่
ไปแล้วอะ
อยู่ไหนมันอ้าว
บ้านเราตัวนึงบ้านเราตัวนึง
อ้าว กูจะกรีดทำไมเนี่ย
Yeah.
แต๋วแตกไอ้สัส
นี่แน่
โอ้ยต้น
นี่แน่
นี่แน่
ไอ้ยังไง ครับครับ
เฮ้ยนั่งบนรถไฟเลยว่ะเกิน
นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยโดนเหลา
ผมเห็นเขา
ผมโดนเหลา
พี่บ่อยผม
ไป
support กันและกัน โอ้ ไม่ต้องเลย ผม ก็ทีมงานพี่มาเหลาผมอ่ะโอ
ทีมงานคุณภาพพร้อมให้
้
พี่ตาครับ
บริการ
ขอจำกัดการเข้า
ไอ้กิวว่าเจอด่านนี้ไม่โปรที่มันด่า
ต่อไปก็คือเข้าไม่ได้
นี่เนี่ย
นี่แน่
นั่นแหละค่ะนี่เนี่ย ไหนมันอยู่ไหนเราต้องเช็คก่อน
จะมาบน
โอ้โหโคตรเยอะ
เยอะดิมันก็บ้านเขาอ่ะ
ใจเย็น อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยขอบคุณครับใครปั๊มเลือดให้โอเค
นี่แน่
นี่แน่สวยค่ะพี่ นี่แน่อาหลับเลย
นี่แน่
ในในเมื่อมาอยู่ใน stream ผู้หญิงเราต้องทำตัวให้เหมือนผู้หญิงที่สุด
กลัวเขารู้ไง
อืมนี่แน่
ไอ้ตา
นี่แน่
<laughs> นี่แน่อุ้ยอยากได้เลือดอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอเลือดหน่อยครับ
เจ้าบังอาจเอาทองไปยิงข้ากันเลยเอาเอาเว้ย
เออ ขอเลือดหน่อย
ตา
ขอเลือดหน่อยโอ้ย
เออไม่ต้องเอา
อ่า ปีเตอร์เราต้องรวมพลังกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสู้กับคาอิงค่ะ นี่แน่นี่แน่ นี่เน่ นี่เน่
ลอย
ไอ้สัส
เอ้ยเอ้ยขอเลือดหน่อยใครก็ได้ขอเลือดหน่อยกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว ขอเลือดหน่อย
นี่แน่
โอ้โดนโดนจิ้มเดียวก็ตายเนี่ย
จนจิ้มเดียว
เป็นยังไงวะตา
ขอเลือดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮียตะกี้ก็ตายแล้ว
นี่เนี่ย
ไม่ทาน เชื่อพี่วันนี้ไม่ลงคลิปหรอก
เฮ้ยโอ้อย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวน้องๆเสียใจหมด ทำดิทำไมไม่ทำล่ะ
โอเคมาแล้ว
พี่ครับสมปองมาครับสมปองหน่อยมา อ๋อ อ๋อ
เอา
ใครวะ
พี่มันเกรียนพี่ใช่ป่ะ
ดูการ
พี่เอง
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยโอ้โห
ใครเล็งไว้พี่เล็งก่อน
ทำไม
ไม่มีใครเล็งพี่เลย
ทำไม
โอ้มีดกูสั้นไปหน่อย
ตอตอตอแหละ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ยเป็นคน support แกเยอะจังวะ
นี่เนี่ย
ไม่อัพกูเยอะไอ้สัส
มันสั่นมันสั่นโอ้
เฮ้ยขอเลือดโอ้กูไม่มีเลือดอีกแล้ว
ผู้ใดสกี
อ๋อ
support เยอะเกิน
นี่เนี่ยโอ้ โอ้
มีมีมีที่
เอ้ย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 
ของคนตายนี่ นะคะ
โอ้
นี่แน่
ยิงไม่โดนวิ่งโคตรเร็วเลย
อุ้ยแฟดใครแฟดใคร
นี่เนี่ย
นี่แน่
เจออยู่ล่างเจออยู่ล่าง
ตามป่ะน่ะ
ไหนไหนตะ
จะหาย
นี่แน่
อะไรอะไร
นี่แน่
ตายไปบางเนี่ย
เอาบอเอาบอ
เอ้ยเอ้ยไม่เอาเต็มแล้วเต็มแล้วเลือดเต็มแล้วเลือดเต็มเต็มแล้วเต็มแล้วโอ้โหโยนใหญ่เลยตอนกูเจ็บทำไมไม่มาโยนให้กูอย่างนี้วะ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
เฮ้ยสนหมดโอ้โหเรียบร้อย
เนี่ยคู่เลย
โอ้ไม่ตายด้วย ทำไมอึดจังวะ
ไอ้ใครเป็นกู
นี่แน่ โอ้ก็ก็พี่มาบุกบ้านหนู
ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดีใจเย็นดี
นี่แน่ ค่อยๆเดินไประวังนะคะทุกคน
ฮะ เออไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ใช้อีกแล้ว โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
สองตัวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่เต้ยไปเลยไปเลยไปเลยดีกว่าเราไปเลยดีกว่า
<laughs>
อย่ามาเหล่าสองพี่น้องนะคะ นี่เน่
เก้าค่ะ
ก็เอา
นี่เน่ นี่เน่
อย่างเยอะเลย
พี่บิกกี้ศูนย์จุดสองแล้วบิกกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เต้ยช่วยหนูด้วย
ไหนไหนน้องรัน ไปช่วยแล้ว
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้ กูจะตายแล้ว
ไอ้จี้สุด
กูจะตายกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ว่าแล้วเป็นสกอร์เป็นอะไร
ช่วยกูด้วยกูจะตายแล้ว
คนอีกแล้วเหรอ
ว่ามันเดี๋ยวมันน้อยใจเปิดโปร
โอ้
กูจะตายแล้ว
เออ
ไอ้นี่ได้ healing อ่ะขอ healing
นี่นี่นี่ ล้าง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 
อ่าขอบคุณครับเอ้ยน่ารักเอ้ยน่ารักโอ้
นี่ราคาก็มาราคาเป็นราคา
เฮ้ยให้อีกเหรอโอ้พอแล้ว โอ้โหเรียบร้อยปั๊มทำไมเนี่ยกูเพิ่มเลือดทำไมเนี่ย เอ้ยโอ้อีกสิบตัว พี่หญิงมันไม่มาหรอกมั้งพี่เชื่อผมดิ
โอ้โห
มาดิพี่
เอ้ยใจเย็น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 
พูดไม่สุภาพระวังโดนแบนนะคะ
โอ้เอาหลังเข้า
เน่นี่แน่อุ้ยนี่แน่อุ้ย นี่แน่ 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 โอ้มาโคอะไรสับสน
แอมพิมพ์ใน
ถ้ามาโคยิงไม่โดนแล้วเนี่ยไม่อยากเล่นแล้วมาโคโอ้โหแม่งขอ ผมผมขอโทษพี่โอ้ผมไม่ได้มายิงพวกพี่เลย
วิหลัง
แม่งมากันครบแก๊งครบครอบครัว
นี่
ยังนั่นเหรอโอ้พี่หญิงอยู่ไหนเอ้ย
เออ
แต่เดินอ้อมบ้านเขาสวัสดีครับสวัสดีครับ
แค่เฉย
เฮ้ยบาเลตอ่ะเกมจบคนไม่จบนะเว้ยเฮ้ย
เออสักฝุ่นเปล่าสักฝุ่นเปล่า
เออสักฝุ่นเปล่าเออ ด้วยพลังของนี้แน่ นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่ บอกแล้วว่าด้วยพลังของนี้แน่ของพวกเรา
โอ้โห
โจนสู้ๆบอกใครวะ
โอ้
เนี่ย
โอ้ยพี่เองโอ้ ว่าแล้ว
มาใหม่ดิพี่มาใหม่ดิพี่เรียกเรียกมาใหม่ดิ เฮ้ย
โอ้โหอย่างเยอะเลย
เออด้วยพลังของนี้แน่ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยพี่เองเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วใครโยนเลือดให้กูเฮ้ยกูขอเลือดก่อน สวย
เกือบตายนะเมื่อกี้
แต่เต้โดนแค่นั้นแหละ
เฮ้ยขอบคุณครับโอ้โหปั๊มเลือดได้ใหญ่เลยแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ
เข้าแค่ที
ว้าวมันมันเนื้ออยู่ตรงนี้แหละ
เฮ้ย
ผ่านมัน
เฮ้ย
ผมใส่โดนไงครับ
ใส่ไปได้ โอ้ยเยอะจังเลย
โอ้หน้ากากเด้งอ่ะโอ้
เอา
ไอกี้ดิ
ทำไมปากมันอย่างนี้วะ
โอ้
เออไอกี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฮิว
ที่แม่งที่ใส่หน้ากูนะ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ตัวโหดอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
โอ้
ตอน
ไม่
ตรงไหนนี่
เว้ย
โอ๊ย
มันก็ไม่เด้งเนี่ย
อ่าโดนเหล่าว่ะ
โอ้ ใครเหล่าเนี่ย
หญิงเหล่าไง
จะแตกเลยแค่
ไงไม่ไงไม่ไง
ใครก็ไม่รู้กูกัดไปก่อน
โอ้โหกำลังจะโยนดอกบัว
เฮ้ย
อืม
เลย กำลังจะโยนบัวเลยแม่งให้โดนหัวเฉย
อืม
เอาไม่ใช่คนละตัว
เออเราเราเออสวยเออ
เออ
เฮ้ยขอเรียนได้แค่โอ้โหแก๊สอุ้ยขอบคุณครับโอ้โหโอ้โหอ๋อแก๊สเพื่อนตกใจเฮ้ยเฮ้ย หน่อยแน่พี่หญิงจะสู้กันหรือเหรอฮะ ชืบเอาไปไหนแล้ววะ
ฝั่งกูออกจากบ้านไม่ได้หรอกเล่นแต่สนามเลยกัน
วิ่ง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 
ทำไมเขาแลมีความสุขกัน
ไม่ ไม่ไม่ความสุข
คนเดียวอะไร
โอ้ย
โอ้ยอะไรเดี๋ยวดิ
น้องยอก
ไม่ยากไม่ยาก
ดิ ดิ เนี่ยเนี่ย
อะไร
เจ็บเป็นไรเนี่ยไปกินในที่เป็นพิเศษนะ
ผมใช่จริง
เฮ้ย โอ้ไอ้นี่นะฮิลลิ่ง
กินเพื่อ
เอาป่ะเอาป่ะ
ขอกล่องเดียวพอพี่เฮ้ยพี่พี่หลังพี่
ไม่รู้จะยิงตรงไหน
ตั้งตรงได้ ตรงไหนตรงไหน
กินไปเพื่อ
ไอ้ยิงไม่ออก
กูละบันเทิงจริงๆเลย
อ่าบินเลยจ้า
เฮ้ย
ตัวทำไม
เฮ้ยใครเนี่ยหน้าคุ้นๆอ้าว
คุณคุณ ตายห่าไปแล้ว
ตายเลย
เย็นเย็น
โอ้โหเกิน
ไอ้ยิงไม่ออก
กินข้าว
โอ้ยิงไม่ออก
โอ้โหปืนโคตรเลงเลยอ่ะ
เอาพี่
เออ
คุณตัวเอง
เออ
กูมาทำอะไรที่นี่
เออ เออขอคุกอ้าว
จ้า
โอ้ยไม่ออก
กูสายืนกูสายืนข้างๆเพื่อให้ปั๊มเลือดให้
เอ้ย
คิดทำไมวะ
หนีไม่ได้
เฮ้ยมากูเล่นด้วยกูเล่นด้วย
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหแตกเลย
เอาหายหาย หนึ่งร้อย
นี่อะไรไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้
โอ้โหใครติดบ้านไว้เนี่ยไอ้นี้
โหเย็ดเย็ดเค เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี้ติดบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
ฝั่งพี่ติดลบยับ
เฮ้ย
สรุปสรุปหนึ่งร้อยใช่ไหมพี่
โอ้โห
ไม่เหลือหนึ่งร้อย
หนึ่ง
เล่นเกมอ่ะทำไมมันมันเล่นที่มือเนาะทำไมมันเหนื่อยที่ปากอะก็ไม่รู้อ่ะ
เจ็บที่คอเนี่ย
เออเจ็บที่คอนะ
เจ็บที่คอเจ็บคออีกแล้ววะ
สัตว์
อีดอก
ไปพี่เข้าเกม
ดอกหมดเลย แต่ทีมกูมีแต่อีดอก
ดอกไหนพี่
I'm following your lead, I'm following the feeling.
I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm